เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคย และตอนนี้เราก็ไปอยู่กันในเกม Douluodalu สัประยุทธ์วิญญาณจารย์กันอีกแล้วนะครับผม ใน อี พี ที่ผ่านมานะฮะผมได้ทำการสอนสวมใส่วิญญาณทางด้านของถังซานค้อนฮ่าวเทียนไปแล้วนะฮะแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะมาเล่นให้เพื่อนๆดูเนาะตอนนี้นะครับผมผมได้รับทางด้านของตัวละครถังซานค้อนฮ่าวเทียนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ทำการเปิดวงแหวนที่สี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาทำการสวมใส่วงแหวนนะครับผมที่สอนไปใน อี พี ที่แล้วนะแล้วก็มาดูกันว่าหลังจากที่ถังซานค้อนฮ่าวเทียนเนี่ยเปิดวงแหวนที่สี่นะครับผมจะทำการโจมตีถึงเก้าครั้งกันเลยทีเดียวนะฮะมันจะสะบั้นปั่นป่วนขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับผมก่อนอื่นเข้าสปอนเซอร์ก่อนเลยก็แล้วกัน เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับผมแอดไปเลยที่ ไลน์ แอด Powerpay มีแอดนำหน้านะฮะหรือว่าสะดวกทาง Facebook สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมโดยทางด้านของ Powerpay รับเติมเกม Genshin Impact พับ จี Free Fire อาร์ โอ เอ็กซ์ เซเว่น ไนน์ ทู นะครับผมบันทึกลับสามก๊กเกมใหม่ๆอย่าง My Hero และ Douluodalu สัประยุทธ์วิญญาณจารย์หรือว่าเกมถังซานใหม่ก็รับเติมเช่นกันนะครับผม รวมถึงเกมอื่นๆอีกมากมายมากกว่าสามสิบเกมให้ท่านผู้ชมได้เลือกเติมกันเลยนะฮะใครอยากเติมแพ็กเกจดีๆราคาถูกๆแบบนี้นะครับผมกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยเปิดให้บริการแต่ สิบโมงเช้าจนถึงตีสามเอาใจสายนอนดึกตีหนึ่งตีสองตีสามใครยังไม่หลับยังไม่นอนก็สามารถไปจัดได้เลยนะครับผมกับ Powerpay นั่นเองนะฮะคิดจะเติมเกมราคาถูกให้นึกถึง Powerpay เอาละครับผมได้เวลาแล้วนะฮะก่อนอื่นเลยขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบเนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยก็จะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมยังไงก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยละกันเนาะยังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนนะครับผมตัวละครไหนก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้เดี๋ยวผมทำคลิปให้เพื่อนๆดู ในวิดีโอต่อๆไปกันละกันเนาะมาเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบถังซานค้อนฮ่าวเทียนกันก่อนเลยนะครับผมทางด้านของหัวอู่กับหมาหงจิ้นเนี่ยผมติดเพื่อนๆไว้เดี๋ยวยังไงรอทางด้านของวงแหวนวิญญาณของหัวอู่มันครบก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะครับผมนะตอนนี้วงแหวนมันยังไม่ครบนะผมไม่อยากทำให้ดูแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะฮะเรื่อยๆเปื่อยๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะโดนด่าเอานะฮะเพราะฉะนั้นวงแหวนไหนไม่ครบผมจะยังไม่ทำก็แล้วกันนะครับ มาครับผมก่อนอื่นเลยนะเข้าตรงป่าสนธยานะครับผมไอตัววงแหวนวิญญาณตรงนี้นะฮะ หกพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน ปีเนี่ยผมได้ทำการกวาดล้างมาหมดแล้วนะไอ monster วิญญาณพวกนี้นะครับผมพลังลบเนี่ยสูงกว่าเราถึง หนึ่งแส นสองหมื่น กันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าเราทำการโจมตีผ่านด่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วขนาดสีม่วงเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับผมสีม่วงเนี่ยระดับคะแนนนะครับผมหรือว่าระดับพลังวิญญาณของสัตว์อสูรเนี่ยอยู่ที่ สองแสน เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวสีทองทองแบบนี้เนี่ยเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าผมเคลียร์มาหมดแล้วเนาะเดี๋ยวจะทำการซื้อรอบเพิ่มก็แล้วกันนะครับ นี่อันนี้เราทำการซื้อรอบเพิ่มมาแล้วนะครับผมหลังจากนั้นนะฮะเดี๋ยวมาทำการโจมตีสัตว์อสูรวิญญาณก็แล้วกันเนาะตรงนี้ไม่ไหวนะครับผมโอ้โหสามแสนนี่คือห่างกันเกินไปนะฮะ ผ่านก็บ้านแล้วอ่าเดี๋ยวมาตีทางด้านของ วงแหวนแมงป่องก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาทำการโจมตีวงแหวนแมงป่องก็แล้วกันนะครับพลังจะห่างกับเราอยู่ประมาณ อ่า ห้าหมื่นหกหมื่นโดยประมาณนะครับผมอ่ากดท้าทายไปเลยครับผม ตัวถังซานค้อนฮ่าวเทียนนะครับผมเพื่อนๆต้องห้ามอ่าห้ามปล่อยตี auto นะให้ buff กับถังซานก่อนไม่งั้นถังซานมันจะออกเป็น skill ที่สองนะครับผม skill ที่สองเนี่ยมันจะทำการโจมตีแค่สองครั้งเท่านั้นนะฮะยังไงเพื่อนๆพยายามที่จะเล่นมือเข้าไว้นะครับอ่าตอนนี้กด auto เสร็จปุ๊บ เราก็กด buff หมู่นะครับผมให้กับถังซานก่อนนะครับผมป้าบนี่หลังจากนั้นนะครับผมกด buff แมวให้กับถังซานนะครับ หลังจากนั้นก็ให้หมาหงจิ้นนะครับผม วางค่ายกลนะฮะนี่วางไฟเข้าไปนะครับผม ถังซานค้อนฮ่าวเทียนนะฮะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับผมนี่มันจะบอกเลยว่าถังซานค้อนฮ่าวเทียนสละ เอช พี ปัจจุบัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ทำ damage นะฮะให้ศัตรูเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะของพลังโจมตีนะครับผมเก้าครั้งด้วยกันเลยนะฮะเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะหากเป้าหมายระหว่างทางนะครับผมอ่าเกิดคลื่นกระแทกหรือว่าไอ้เป้าหมายระหว่างทางมันตายนั่นแหละนะฮะจะเกิดคลื่นกระแทกนะฮะทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดนะฮะช่วงละ แปดสิบหกจุดสองสอง นะครับผมแปดสิบอ่า แปดสิบหกจุดหกสอง ขออภัยด้วยโอ้โหมันมันก็หายอยู่เป็นประจำนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คลิกแล้วก็หายคลิกแล้วหายอ่ะของพลังโจมตีนะฮะจำนวนคลื่นกระแทกนะฮะคือจำนวนค้อนนะครับผมที่อ่าโจมตีนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวเราทำการโจมตี monster เพื่อนๆลองสังเกตดูนะว่าหมาป่านรกเนี่ยเลือดคือแบบเกือบเต็มหลอดนะฮะเราทำการโจมตีไปเลยครับผม มาฮะถังซานเราจะตีเป็นอ่าตัวริมก็แล้วกันเนาะ ปะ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 ปัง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 โอ้โหตีทีแบบหืมขี้กระจายครับผมนะผู้ชม damage คือมันรุนแรงมากขนาด monster เลือดเต็มหลอดนะครับผมตัวอื่นๆนี่คือแบบเหลือครึ่งหลอดเลย damage มันว้าวจริงๆนะฮะอ่าเดี๋ยวทำการอ่า up นะครับผมนะให้กับทางด้านของ จูชิงก็แล้วกันนะครับให้จูชิงมันออกเร็วๆหน่อย ป๊าบ อู้เสียดายไอตัวออสการ์ไม่มีทางด้านของเกตนะฮะไม่งั้นนี่สามารถล้าง buff ให้กับถังซานได้เสียดายเสียดาย ได้ดูน้อยเลยทีนี้ จูชิงทำการโจมตีไปก่อนกันละกันนะครับผม ป๊าบ หมาหงจิ้นครับผมทำการโจมตี เบิ้ลหรือเปล่า เบิ้ลไหมเบิ้ลครับผมโอ้โหบอกแล้วหมาหงจิ้นตัวนี้นี่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากรู้ว่า skill มันออกเบิ้ลยังไงเนี่ยสามารถไปดูในวิดีโอที่ผมทำให้ได้นะฮะอ่าวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับผมนะ ผมสอนไว้หมดแล้วนะครับผมสำหรับหมาหงจิ้นนะฮะนี่ เอาตัวอ้าวซือขาหรือว่าออสการ์ทำการล้างนะฮะผมสถานะ stun ให้กับถังซานหลังจากนั้นนะครับผมกด buff แมวมาเหมือนเดิมป้าบ โอ้น่าจะตายแล้วนะครับผมนะอ่าเรียบร้อยครับผม สำหรับถังซานค้อนฮ่าวเทียนนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะฮะ damage นี่เรียกได้ว่าสุดจัดประหลัดบอกนะครับผมนะประหลัดลาออกยังวกกลับมาบอกว่าสุด คือ damage มันแบบสุดจริงๆเพื่อนๆเพื่อนๆต้องไปลองดูเองนะฮะขนาดสามดาวนะตัวละครนี้นะ หลายๆคนบอกว่าเอ้ยสามดาวมันสามารถแบบ เอามาเล่นได้ไหมนะครับผมนะ อ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกไป อ่าไหนๆก็บอกในวิดีโอนี้แล้วเนาะเดี๋ยวผมจะบอกให้หมดเลยแล้วกันนะครับไปโจมตีอ่าด่านที่มันรู้สึกว่า ตีแรงๆหน่อยก็แล้วกันนะครับผม ตีแรงๆหน่อยแล้วกันฝึกฝนรายวันนะครับแล้วก็มาทางด้านของอ่าฝึกยุทธ ฝึกยุทธเสร็จปุ๊บนะฮะมาตรงนี้เลย ท้าทายด่านสิบเอ็ดนะครับผม เดี๋ยวจะทำการโจมตีให้ดูนะสำหรับถังซานเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเจอปัญหานี้แน่นอนเฮ้ยพี่ทำไมถังซานผมมันบางนะครับผมตีแรงก็จริงแต่ว่ายืนไม่ไหวเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยววิดีโอนี้สอนนะครับผมนะสอนให้หมดเลยนะฮะมา เหมือนเดิมครับผมเปิดศึกก่อนอันนี้คือผมจะเล่นไม่จบนะจะเล่นให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะฮะว่าอ่าเปลี่ยนวงแหวนวิญญาณยังไงให้มันยืนได้นานขึ้นนะครับ ใส่กรอก บัฟแมว
会找到你的弱点。
วางค่ายกลครับผม หลังจากนั้น ค้อนสะบั้นปั่นป่วนเดี๋ยวทำการโจมตีทางด้านของ น้องเสียงก็แล้วกันนะครับผมปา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 โอ้โหไม่ตายนะผู้ชมถ้าไม่ตายมันจะไม่ทำการเคาะพื้นนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะถึกนะครับผมด่านนี้นี่คือมันโหด พลังเรามันไม่พอนะฮะสู้ไม่ได้นะครับผม ทำการบัฟให้กับนี่ก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็โจมตีไปติดสตันหรือเปล่าเอ่ยโอ้ย ไม่ติดนะครับผมตีธรรมดาไปก่อน น้องจูจูชิงตีเดี่ยวนะครับผม แล้วก็มาแล้วครับผมหมาหงจิ้น ตูมเบิ้ลหรือเปล่าไม่เบิ้ลครับผมอุ้ยเบิ้ลเว้ยโอ้โหสุดจัดคือถ้าหมาหงจิ้นเบิ้ลนี่คือไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะ ยอมรับชะตากรรมซะดีๆ แน่ เรียบร้อยครับผมเอาผ่านเฉย ผ่านเฉยเลยนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวผมมาบอกตรงนี้ดีกว่าว่าสำหรับนะครับผมตัวถังซานเนี่ยถ้าเกิดว่ามันโดนตีครั้งเดียวตายนะให้เพื่อนๆมาทำการเปลี่ยนวงแหวนที่สองออกนะครับผมตรงวิญญาณจารตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยมาทำการนี่ครับผมกดตรงวิญญาณยุทธนะฮะเอาวงแหวนเสือเนี่ยออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นวงแหวนแมงป่องนะครับผมนะแล้วมันจะถึกขึ้นอ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายวงแหวนกันดีกว่านะครับผมสำหรับวงแหวนที่ผมใส่ณขณะนี้เนาะสำหรับวงแหวนที่ผมใส่ณขณะนี้ก็คือนี่เลยครับผมเป็นหนึ่งหนึ่งสองสองนะฮะผมสอนมาแล้วในวิดีโอที่ผ่านมานะเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูในวิดีโอที่ผมสอนใส่วงแหวนวิญญาณได้เลยนะครับผม วงแหวนที่หนึ่งนะครับผมนะถังซานค้อนฮ่าวเทียนสละ เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมด สองร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะของพลังโจมตีก่อนนะครับผมจากนั้นทำ damage อีก สามร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะของพลังโจมตีใส่ศัตรูที่มี เอช พี สูงสุดนะครับผมหากการโจมตีนะครับผมช่วงแรกเนี่ยของ skill นี้ค่าเป้าหมายจะทำ damage เสริมเพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะฮะที่เกินมานะครับผมกับการโจมตีช่วงที่สองนั่นเองอันนี้ก็คือ skill ที่หนึ่งนะครับผมเป็นวงแหวนที่หนึ่งมาดู skill ที่สองกันครับผมสำหรับ skill ที่สองเนี่ยผมก็ใส่ไปทางด้านของวงแหวนพยัคฆ์เหมือนกันนะฮะ ถังซานค้อนฮ่าวเทียนนะครับผมได้รับ critical นะครับผมนะได้อัปเกรด critical นั่นเองนะ ห้าสิบสามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมขณะเริ่มต่อสู้ถังซานค้อนฮ่าวเทียนเนี่ยได้รับทางด้านของคะนองศึกสอง turn เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าคะนองศึกคืออะไรนะครับผมนี่เลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยนะฮะเขาจะอธิบายไว้แล้วนะครับผมคะนองศึกคือเอฟเฟกต์พิเศษนะครับผม cri damage ของถังซานค้อนฮ่าวเทียนอ่าใต้สถานะนี้นะครับผมเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆก็เอา ห้าสิบสามจุดเจ็ดสาม มาบวกกับอีก สามสิบ นะฮะก็จะเป็น แปดสิบสามจุดเจ็ดสาม เลยนะครับผมนะโอ้โหตีทีนี่ขี้กระจายนะฮะเหมือนที่ผมบอกไปเนาะเพื่อนๆก็น่าจะเห็น damage กันอยู่แล้วนะครับผมรุนแรงมากๆนะฮะ แล้วก็การใช้พลังวิญญาณของ Active Skill ทั้งหมดลดลงหนึ่งแต้มนะฮะและเปลี่ยนเอฟเฟกต์รักษาใดๆที่ได้รับนะครับผมจะกลายเป็นโล่นะครับผมเวลาต่อเนื่องของคะนองศึกเนี่ยสามารถทับซ้อนนะครับผมนะทับซ้อนได้ด้วยนะฮะโล่เนี่ยสามารถทับซ้อนได้นะแล้วก็ต่อเนื่องจนจบคะนองศึกเลยนะครับผมอันนี้ก็คือ skill ที่สองวงแหวนที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็น skill ที่สามนะครับผมนะ skill ที่สามเนี่ยนะครับผมใส่เป็นวงแหวนที่สองนะครับผมนะอ่าเป็นแมงป่องนั่นเองนะฮะ ถังซานค้อนฮ่าวเทียนสละ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำ damage หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีใส่ศัตรูเดี่ยวและได้รับโล่หนึ่ง turn นะครับผมปริมาณของโล่นี้จะเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage การโจมตีในครั้งนี้อีกด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือจะทำให้ถังซานเนี่ย อ่าได้รับทางด้านของโล่เนาะมันจะทำให้ถังซานถึกขึ้นนั่นเองนะฮะเพื่อนๆท่านใดที่แบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่า ตีแรงแล้วนะครับผมนะ damage พอแล้วนู่นนั่นนี่ก็เอาโล่ไว้ด้วยนะครับผมนะมันจะได้ถึกขึ้นเนาะปริมาณโล่เนี่ยก็คือมันช่วยได้เยอะเลยนะฮะไม่งั้นนี่คือโดน skill เดียวหายแน่นอนเพราะว่าสามดาวมันบางมากนะเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับผมนะ ต่อมานะครับผมเป็น skill ที่สี่นะครับผมก็ใส่เป็นวงแหวนที่สองเช่นกันนะครับผมสำหรับวงแหวนแมงป่องนั่นเองนะครับ ถังซานค้อนฮ่าวเทียนนะฮะสละ เอช พี ปัจจุบัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำ damage ให้กับศัตรูเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของพลังโจมตีนะพลังโจมตีเนี่ยการโจมตีเนี่ยโจมตีถึงเก้าครั้งเพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับผมเขาเรียกว่าโอ้โหตีทีนี่แบบว่าหน้าสั่นนะฮะตีไม่พอกระทบพื้นอีกนะครับผมนะแล้วก็หากฆ่าเป้าหมายเนี่ยนะครับผมระหว่างทางนะฮะจะเกิดคลื่นกระแทกนะครับผมที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้แหละตบพื้นไปแล้วมันจะกลายเป็นสายฟ้าอันนั้นเขาเรียกว่าคลื่นกระแทกนะครับผมนะจะทำ damage ให้ศัตรูนะครับผมทั้งหมดเนี่ยช่วงละ แปดสิบหกจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับผมจำนวนคลื่นกระแทกเนี่ยคือจำนวนอ่าค้อนนะครับผมโจมตีที่เหลือสมมุติว่ามันตีไปสองครั้งใช่ไหมมันก็จะเหลือเจ็ดครั้งนะครับผมก็จะกระแทกไป แปดสิบหกจุดสอง ไปอ่าแปด แปดสิบหก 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 ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับผมอีกเจ็ดครั้งนั่นเองนะฮะจนกว่าจะครบอ่าจะครบเก้าครั้งนะครับผมอันนี้ก็คือทางด้านของ skill ที่สี่นะฮะก็ใส่เป็นวงแหวนที่สองนั่นเองนะครับผม อ่ะอธิบายให้กับเพื่อนๆเนาะหลายๆคนที่ประสบพบเจอปัญหานะฮะถังซานไม่ถึกถังซานยืนไม่ไหวนะครับผมเพื่อนๆใส่วงแหวนทุกอย่างเนี่ยเป็นแบบเดิมหมดเลยก็คือเสือนะครับผมนะแล้ววงแหวนที่สองเนี่ยแค่เปลี่ยนจากเสือมาเป็นป่องแค่นั้นเองนะครับผมแบบนี้นะฮะก็เป็นเสือป่องป่องป่องนะครับผมนะเสือป่องป่องป่องหนึ่งเสือสามป่องสำหรับสายอ่าสายถึกนะครับผมนะแล้วก็สองเสือนะครับผมสองเสือสองป่องอันนี้ก็คือเป็นสายโจมตีนะเพื่อนๆก็เลือกเอาว่าจะเล่นสายโจมตีหรือว่าจะเล่นสายถึกเนาะแต่ว่าคนที่สามดาวผมผมว่ามือใหม่แล้วก็คนที่แบบไม่ใช่สายเติมหนักอะไรมากมายอะไรเงี้ยเนาะหาตัวละครจากกิจกรรมเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นอ่าหนึ่งเสือแล้วก็สามป่องนะเพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยยืนได้นานขึ้นเอาจริงๆนะเพื่อนๆลองนึกภาพดูว่าถึงแม้เพื่อนๆจะตีติด critical นะครับผมแต่เพื่อนๆยืนทำ damage ได้ไม่นานเนี่ยก็คือ turn เดียวติด critical turn เดียวมันก็เทียบไม่ได้กับเราทำ damage อย่างต่อเนื่องเพื่อนๆพอจะนึกภาพออกไหมสมมุติว่านาย A ใช่ไหมนาย A โจมตีติด critical damage อาจจะสักประมาณ หนึ่งหมื่น ใช่ไหมแต่นาย B ตีไม่ติด critical นะฮะตีแค่ ห้าพัน แต่ใน A เนี่ยโดนอ่าเขาเรียกว่า monster ตีตายนะครับผมทำ damage ได้ หมื่น แต่โดนอ่าโดน monster ตีตายนะครับผมก็ไร้ประโยชน์เลยนะครับผมก็ทำอะไรไม่ได้เลยแต่ใน B เนี่ยคือตีไม่ติด critical แต่สามารถยืนช่วยเพื่อนได้ทุก turn จนจบ turn เพื่อนๆก็ลองไปเลือกเอาว่าจะเล่นสายแบบโจมตีนะครับผมหรือว่าจะเล่นทางด้านของสายแท้งนั่นเองนะครับอ่าคนที่ยืนไหวไม่ต้องห่วงครับผมเพื่อนๆอย่าไปเทียบกับคนที่แบบเฮ้ยไม่ได้พี่จริงๆใส่แบบนี้ไม่ได้นะพี่ไปดู top serv top serv เขาใส่แบบนี้จริงๆมันเทียบกันไม่ได้นะครับผมนะ top serv คือถังซานเขานี่สองดาวแดงสามดาวแดงนะครับผมของเราคือมันสามดาวสีนี่นะครับผมเนี่ยเห็นไหม สามดาวสีทองนะฮะนี่สามดาวสีทองคือ นรกกับสวรรค์เลยนะท่านผู้ชมนะ เทียบกันไม่ได้นะครับผมเราจะไปเทียบกับ top serv ทุกคนไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ใส่ตามที่ผมบอกนะฮะเพราะว่าผมได้ทำการ test มาให้เพื่อนๆดูเนาะก็ให้เพื่อนๆเห็นภาพกันไปแล้วเนาะอันนี้ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ผมเอาไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆตัดสินใจก็แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีประโยชน์เนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะครับผมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยก็แล้วกันนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับร้านเติมเกม Powerpay นั่นเองเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงตีสามเอาใจสายนอนดึกนะฮะใครยังไม่ได้จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม